วนี้เหรอฮะ
ค่ะหยุด
อ๋อ นั่นไง
โอ
อ้ยู่ไม่ไกล อยู่ใกล้อาหารฮะ
อยู่ใกล้อาหาร
โอ้อยู่ใกล้อาหารนี่ก็สบายเลยสิ
ห้องน้ำก็ข้างๆโอ้สบายเลย
โอ้ ห้องน้ำตรงนี้ โอเค วู้
ถึงที่พักแล้ว
ถึงที่พักครับผม นี่ ห้องโถง 2ห้องนอน
สองห้องนอน
โคตรเฟี้ยวนะครับ
แล้วไม่แพงด้วยนะ
เออ ราคาไม่แพง
ใช่600
600 บาท
ข้างหน้าก็ติดของกินด้วย
โอ้ตรงนี้มันอยู่บริเวณ
อ้าว bye bye
ตรงนี้มันอยู่บริเวณแบบร้านอาหารเลย
อยู่บริเวณร้านอาหาร
ไม่ไกลฮะดู
work นี้
ใช่หมดเลย เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปหาของกินนะทุกคน
ไปเดทก่อน เตรียมตัวไปเดทหมูกระทะ
เออ นี่หมูกระทะ
หมูกระทะ
ทีเด็ดฮะ
ห้องลำ
เป็นไง ส้มตำแถมนะฮะ
อืม
ส้มตำ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
ปลาร้าหัว
ปลาร้าชัดมาก
ปลาร้าดำๆอย่างนี้แหละคือของจริง
เนาะ
ใช่ ต้องปลาร้าดำๆ
มีกวางแบบเดินเล่น กวางจรจัด
ใกล้ ใกล้ชิดมากเลยกวางอะไรนะกวางจรจัด
กวางจรจัด แต่อ้วนมากเลย กินเยอะ
คนน่าจะให้บ่อย
ใช่ กวางแบบ popular ไม่เหลือฮะ
ไม่เหลือเลย
โอ้โหทีเด็ดจริง
ทีเด็ดมากร้านสุขสันต์
นะฮะ ทีเด็ด โอ้โหนะครับน้ำจิ้มไม่เหลือ โอเคทุกคน กำลังกลับเต็นท์นะทุกคนอากาศหนาวมาก นะครับเข้าเต็นท์ก่อนนะหนาวเดี๋ยวเราน่าจะไปเตรียมตัวอาบน้ำทุกคนแต่เขาต้มน้ำไว้ให้เขาบอก
ต้มน้ำรอเราแล้ว
เข้าเต็นท์ก่อนนะทุกคน จ๊ะเอ๋
เปิด ว่ายังไง
ฝันดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ฝันดีนะจ๊ะที่รัก
ใช่เป็น แฟนกันแต่ว่า
Good night <laughs> Good night ครับ
เป็นไงค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้ปั่นจักรยาน
เจอกันพรุ่งนี้เช้าเราต้องตื่นตอน 5:30 แต่อยู่ใกล้ๆ
ตี 5:30 ใช่
โอเคครับ 5:00เจอกันนะจ๊ะทุกคน
เอ๊ะ
เจอกันทุกคน 5:30อรุณสวัสดิ์ทุกคน ตอนเช้า อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ต้องไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันทุกคนตอนนี้ 5:30 เป็นไงหลับสบายไหม
โอ้หลับสบายมากค่ะน่าจะเหนื่อยจากการเดินนะ
เออจริง เขาเหมือนกันหลับลึกมาก
แบบเดินเพลีย
หลับลึกจริง แต่เขาตื่นก่อนแล้วนะตื่นก่อนนาฬิกาปลุก
ตื่นเต้นหรือเปล่าจะได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันหนู
น่าจะตื่นเต้น
อยากให้เพื่อนๆเห็นดาวตรงนี้มากเลย สวยมาก
สว่าง อันนี้ดวงจันทร์ เดินออกมาลืมเอากล้อง ออกมาถ่ายครับมือถือถ่ายคง
คงไม่ติดแน่นอน
ไม่ติดเพราะว่ามันแสงไม่พอก็เลยจะกลับไปเอา กล้องดิจิตอล ที่ อยู่ที่เต็นท์นะครับ ไหน
ได้มาแล้ว
เฮ้ไป
เอานี่มาด้วย
ไหน
เอาไป
น้องไฟเล็ก
จะทันเขาไหมเนี่ย
นั่นสิ13 องศา13 องศานะ
เชื่อไม่ได้เหรอในเนี้ย
อุณหภูมิ13 องศา
ไปยังไงนี่ทีนี้
ตามมาเดี๋ยวพาไปดูเอง
อะไร
<laughs>
ชาร์จไหน โอ้ ศอกโดน
ขอโทษ
ตั้งแต่เช้าเลยแอบจับมือหรือเปล่า
น่าจะ
น่าจะ
หนาวไหม
นะ สายเลยยัง <laughs> ลีลากันนี้
เนี่ยเขาจะซัดไอ้ไข่กระทะแน่นอนตอนเช้า
ไข่กระทะอึ่งอ่ะ
สัญญาเลย <laughs> ซัดไข่กระทะ5 ถาด
โห
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เอาคนที่โดนหน้าเราหายไปไหน
2 ถาดก็พอ
ผานางแอ่น
ไม่มีฮะ อ๋อผานกแอ่นอ๋อ
พัน โลนึงอ่ะเอาจักรยานมาปั่น
เดิน 1.8 กิโล ผานกแอ่น โอเคเดินไกลนิดนึงทุกคนนานอยู่ เห็นท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้ว สวัสดีครับ จ็อกกิ้งนะทุกคน ผานกแอ่น โอ้สวยมาก พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะฮะกำลังจะขึ้นแล้ว
มาทันเวลาเลย
เป๊ะมาก
คนดูเต็มเลย
โอ้ แสงสวยมากทุกคน เดี๋ยวคุณมีมุมพิเศษ มุมนู้นได้มุมพิเศษแต่คนแน่นว่ะ นี่แหละ
สวย กำลังตั้งค่ากล้องกันนะ คนเยอะมาก